ตอนนี้เป็นเรื่องของการขัดแย้งภายในที่ได้รับการยุยงจากคนภายนอกเป็นหลักการแบ่งแยกศัตรูเอาศัตรูรบกับศัตรู นะครับแต่เกมแบบนี้สิ่งที่จะตามมานั่นหมายความว่าการทำสงครามที่ยืดเยื้อ ส่งผลทำให้รัสเซียเนี่ย พลาดนั่นหมายความว่าเกมจากนี้ไปจับตามองให้ดีฮะ รัสเซียจะเดินเกมเร็วถ้ายิ่งยืดเยื้อเท่าไหร่รัสเซียจะเสียโอกาสมากขึ้นเท่านั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ วันนี้ต้องยอมรับนะครับสถานการณ์ในรัสเซีย ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองกันนะครับหลังจากที่มีการเกิดกบฏวากเนอร์ขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายการปรับกลยุทธ์ของวลาดาเมียร์ปูตินนั้นร้ายกาจเลยทีเดียว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์เราเริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นทองคำก็บวก หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบกังวลเสถียรภาพในรัสเซีย ราคาน้ำมันปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับกังวลความยุ่งเหยิงทางอุปทานถูกซ้ำเติมจากภาวะไร้เสถียรภาพ ทางการเมืองในรัสเซียปัจจัยดังกล่าวฉุดวอลล์สตรีทนะครับปิด ในแดนลบ แต่ผลักทองคำในฐานะสินทรัพย์เสี่ยงต่ำฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดในรอบ3เดือน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับในขณะที่ตะวันตกยังลักลั่นกรณีของปูตินและก็ปรีโกจิน ก็ส่อคืนดีนะครับเปิดปากครั้งแรกนับตั้งแต่วากเนอร์ ก่อกบฏกับรัสเซีย หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างนะครับออกมาเปิดปากเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่พยายามก่อการกบฏแต่ ละทิ้งกลางคันเมื่อ2วันก่อน บอกว่าไม่ได้มีเจตนาโค่นล้มรัฐบาลรัสเซียเพียงแค่อยากบีบให้เหล่าผู้นำเหล่าทัพ รับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับกองกำลังของเขา ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินสยบรอยร้าวขอบคุณทหารรับจ้างที่ยอมยุติปฏิบัติการพร้อมรับปากทำตามสัญญาที่ให้ไว้ในนั้นก็รวมถึงอนุญาตให้โยกย้าย ไปเบลารุสด้วย นะครับเยฟเกนี ฟริโกซินนะครับหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ ในเงื่อนงำเล็กน้อยเกี่ยวกับชะตากรรมของเขาเองในนั้นก็รวมถึงการแหล่งพำนัก หรือข้อตกลงที่ยอมระงับกองทัพ มุ่งหน้าสู่มอสโกส่วนประธานาธิบดีปูตินได้ปราศัยผ่านทางสถานีโทรทัศน์ เปิดเผยต่อสาธารณชนครั้งแรกตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งครั้งนี้เขาได้ใช้คำพูดแข็งกร้าวว่าการก่อการกบฏคุกคามการดำรงอยู่ของรัสเซีย และผู้คนเบื้องหลังต้องถูกลงโทษอย่างไรก็ตามปูตินยังกล่าวขอบคุณบรรดาผู้บัญชาการ ทหารรับจ้างและกองกำลังที่หลีกเลี่ยงเหตุนองเลือดพร้อมระบุว่าการทำตามสัญญา ที่เปิดให้ทางกลุ่มวากเนอร์ได้โยกย้ายไปเบลารุสนะครับหากพวกเขาต้องการลงนามในสัญญากระทรวงกลาโหมรัสเซียหรือไม่ก็กลับนะครับสู่ครอบครัวปูตินไม่ได้พาดพิงปรีโกจินนะครับเขายังได้พบกับบรรดาผู้บัญชาการหน่วยความมั่นคงของรัสเซีย ในนั้นก็รวมถึงเซียเกซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมจากการเปิดเผยของวังเครมลิน หนึ่งในข้อเรียกร้องของปรีโกจินคือขอปลดซอยกูขณะเดียวกันนายพลระดับสูงของรัสเซียนะครับอย่างไรก็ตามปูตินไม่ได้พาดพิงใดๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบุคลากรของกระทรวงกลาโหมทั้งนี้ปูตินได้เปิดเผยว่าเขาจงใจปล่อยให้มีการก่อกบฏวากเนอร์นะครับลากยาวออกไปตราบใดก็ตามการหลีกเลี่ยงเหตุนองเลือดใดๆและชี้ว่าเหตุการณ์นี้ช่วยเสริมความเป็นหนึ่งเป็นเดียวของประเทศมากขึ้น นะครับเขาไม่ได้พาดพิงถึงการพำนักของตนเองนะครับสำหรับปรีโกจินบอกว่าเป้าหมายของเขาคือป้องกันไม่ให้นักรบวากเนอร์ถูกทำลายล้างและกดดันให้บรรดาผู้บัญชาการกองทหารของรัสเซียซึ่งปฏิบัติการทางทหารอย่างลวกๆในยูเครนรับผิดชอบ นอกจากนี้ ปรีโกจินยังเปิดเผยได้ว่านักรบของเขาไม่ได้มีการสู้รบ ทางภาคพื้นใดๆในรัสเซียและเสียใจที่ยิงอากาศยานของรัสเซียตกเนื่องจากมันเปิดฉากยิงใส่พวกเขาก่อน นะครับก่อนหน้านี้ปรีโกจินนะครับเผยว่าเขากำลังออกเดินทางไปเบลารุสภายใต้ข้อตกลงของอเล็กซานเดอร์ ลูคาเซนโกนะครับประธานาธิบดีของเบลารุสเป็นคนกลาง เขาเผยว่าลูคาเซนโกนะครับเสนออนุญาตให้วากเนอร์ปฏิบัติการภายใต้กรอบกฎหมายหนึ่งแต่ไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งนี้ทำเนียบขาวบอกว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่ากลุ่มวากเนอร์ไปเบลารุสจริงหรือไม่ ในขณะที่ปูตินก็เย้ยยูเครนแล้วก็ตะวันตกนะครับฝันค้าง อยากเห็นรัสเซียฆ่ากันเองนะตอนวากเนอร์ก่อการกบฏ ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับกล่าวหายูเครนและพันธมิตรตะวันตกต้องการให้รัสเซียฆ่ากันเอง ระหว่างการลุกฮือก่อกบฏของนักรบรับจ้างวากเนอร์ซึ่งเดินทัพมุ่งหน้าสู่มอสโกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนยกเลิกในท้ายที่สุด ในขณะที่กลิ่นทะแม่งสมาชิกนาโต้ ไม่ไว้ใจ ปรีโกจินนะครับที่ลี้ภัยในเบลารุสนะครับเตรียมส่งทหาร 4,000 นายเข้าประจำการที่ลิทัวเนีย เยอรมนีนะครับเปิดเผยว่าเตรียมส่งทหารจำนวน 4,000 นายเข้าประจำการในลิทัวเนียตามเสียงเรียกร้องของประเทศแถบบอลติกแห่งนี้ที่ขอให้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต เสริมความเข้มแข็งนะฮะบริเวณปีกตะวันออกท่ามกลางข่าวที่มีข่าวว่าหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ได้เข้าไปลี้ภัยในเบลารุสนะครับตามหลังความพยายามก่อกบฏ ต่อต้านรัสเซียแต่ล้มเหลวเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่สื่อของรัสเซียนะครับอ้างรายงานของ CNN ของสหรัฐอเมริกาผิดหวังกบฏต้านรัสเซียนะครับจบง่ายเกินไปแล้วที่สำคัญคือไร้การนองเลือด เจ้าที่สหรัฐอเมริกายอมรับรู้สึกประหลาดใจที่กองทัพมืออาชีพของรัสเซียไม่ต่อต้านทานอย่างหนักหน่วงในการเผชิญหน้ากับกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์ซึ่งเคลื่อนพลจาก ลอฟสต็อปนะครับมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงทั้งที่อเมริกันคาดหมายว่าการลุกฮือดังกล่าวจะนำมาซึ่งเหตุนองเลือด มากกว่าที่เป็น ตามรายงานของ RT News ครับอ้างอิงรายงานข่าวของสำนักข่าว CNN อีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่มีการกระจัด หอกข้างแคร่นะครับนักการเมืองอาวุโสรัสเซียเสนอ เพิ่มขนาดกองทัพเป็น7ล้านนายเลิกพึ่งพาทหารรับจ้าง สมาชิก สภาอาวุโสของรัสเซียมีส่วนร่วมในการเจรจากับสงครามในยูเครนออกมาเรียกร้องให้มีการขยายขนาดกองทัพและเพิ่มจำนวนทหารอาชีพ เป็น7ล้านนายเพื่อให้มั่นใจว่ารัสเซียจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพวกทหารรับจ้างในการคุ้มกันประเทศ รัสเซียเปิดเผยความระส่ำระสายครั้งใหญ่จากการก่อการกบฏทางอาวุธนะครับโดยเยฟเกนี ผู้นำทางทหารกลุ่มวากเนอร์ซึ่งได้บุกยึดศูนย์บัญชาการ การสงครามในภาคใต้ของรัสเซียในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากนั้นได้นำกำลังพลมุ่งหน้าไปกรุงมอสโกก่อนจะล้มเลิกปฏิบัติการ อย่างกระทันหันนะครับในขณะที่โจไบเดนก็รีบออกตัวว่า ยืนยันสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะกับการกบฏของกลุ่มวากเนอร์ในรัสเซีย ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าการก่อกบฏต่อต้านเครมลินของกลุ่ม ทหารรับจ้างวากเนอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นผลมาจากการแข่งแย่งอำนาจในหมู่ชนชั้นปกครองของรัสเซียเองโดยสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แม้แต่น้อย นะครับในขณะที่การบังคับแฟนสาวกินอุจจาระ หลังจับได้แอบเล่นชู้ นะครับ เป็นเรื่องโหดเกินฮะชายอินเดียรายหนึ่งในอินโดนีเซียขอไปฮะชายรายหนึ่งในอินโดนีเซีย ถูกกล่าวหาว่าบังคับหญิงสาวกินอุจจาระของเขา หลังจับได้ว่าเธอนอกใจแอบเล่นชู้ กับชายอื่น รายงานข่าวจากสื่อมวลชนท้องถิ่นฮะระบุว่าชายคนดังกล่าวใช้ชื่อย่อเพียง EP ดูเหมือนจะทำร้ายร่างกายผู้หญิงและเอาอุจจาระป้ายที่ใบหน้าของเธอด้วย ผู้บัญชาการตำรวจเซาท์จาการ์ตาเปิดข้อมูลว่านะครับเดิมทีผู้ต้องสงสัยกับแฟนสาวมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่น จนกระทั่งฝ่ายชายจับได้ว่าฝ่ายหญิงนอกใจก็เลยใช้วิธีการดังกล่าวนะครับมาใหม่อีกแล้วฮะร้านอาหารราเมงใน ไต้หวัน ได้มีการเปิดตัว ก็อดซิลล่าราเมงใส่ขาจระเข้ทั้งดุ้นเลยทีเดียว ร้านราเมงในไต้หวันเปิดเมนูเด็ดนะฮะก็อดซิลล่าราเมง ขาจระเข้วางใส่ มาทั้งดุ้นกันเลยขณะที่เจ้าของร้านนะครับเผยเคล็ดลับการปรุงซุปจระเข้ มาจากการเที่ยวเมืองไทยนะครับล่าสุดร้านราเมงอีกแห่งหนึ่งในมณฑล หยุนหลิน ขอเกาะ กระแสด้วยการเปิดก็อดซิลล่าราเมงนะครับด้วยวัตถุดิบนะฮะเป็นตัวชูโรงของเมนูคือขาจระเข้ ที่ผ่านการตุ๋นมาด้วยเนื้อเทศถึง40ชนิดนะฮะก็เป็นปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในไต้หวันนะฮะเป็นเรื่องสุดท้อฮะเศรษฐีวัย56ปีเข้าสอบมหาวิทยาลัยไม่ผ่าน เป็นครั้งที่27หลังพยายามมา4ทศวรรษ เศรษฐีชาวจีนวัย56ปีเจ้าของฉายาราชา เกาเข่านะครับสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ผ่านเป็นครั้งที่27หลังจากเพียรพยายามในการที่จะเป็นนักศึกษามานานถึง40ปี เหลียงสือนะครับทุ่มเทเวลา 2-3 เดือนในการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยจีนแห่งนี้นะครับแต่ปรากฏว่า เขายังทำคะแนนได้น้อยกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในมณฑลเสฉวนถึง34คะแนน ก่อนที่รู้ผลสอบผมคิดแล้วว่าตนเองทำคะแนนสอบได้ไม่ดีพอที่มหาวิทยาลัยชั้นนำแต่ ไม่คิดว่าขนาดมหาวิทยาลัยทั่วไปก็ยังเข้าไม่ได้นะเหลียงได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AFP นะครับเหตุการณ์อึ้งฮะรอนเดอร์ซาดิสนะฮะมารอบใหม่ นะครับเปิดนโยบายสุดยี้ ถอนสิทธิ เกิดใน USA ได้สัญชาติของอเมริกันนะครับส่งทหารสหรัฐอเมริกาบุกเม็กซิโกหากเลือกตั้ง ประธานาธิบดีในปีหน้า สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานนะผู้ว่าการรัฐฟลอริดารอนเดอซานตินนะครับประกาศแผนยกเครื่อง ระบบการเข้าเมืองสหรัฐอเมริกาและบังคับใช้การควบคุมพรมแดนให้เข้มงวด ยืนยันหากได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่จะสั่งยกเลิกกฎหมายนะฮะได้สัญชาติ ตามการถือกำหนดบนแผ่นดินของสหรัฐอเมริกาทันทีอ้างเพื่อป้องกันการรุกรานจากผู้อพยพนะครับลาตินอเมริกาบุกเข้ามาทางใต้เล็งใช้กองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาเป็นไม้เด็ดบังคับให้เม็กซิโกต้องยอมร่วมมือ แต่คู่แข่งคนสำคัญอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับชี้ล็อกนโยบายมาทั้งดุ้นลอกนโยบายของเขามาทั้งดุ้นเลยทีเดียว ในเชิงปรากฏการณ์สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ปรากฏว่าราคาน้ำมันยังคงมีการปรับขึ้น นะครับทองคำก็ปิดบวกนะหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปิดลบตอนนี้ก็อ้างว่ากังวลเรื่องของรัสเซีย นะครับในขณะที่ทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับซึ่งถูกจับตามองว่าเป็นคนแบ่งแยกรัสเซีย ยุกันเองสู้กันเองระหว่างรัสเซียกับรัสเซียนะโดยมีทหารรับจ้างกลุ่มวากเนอร์ แต่สุดท้ายการเจรจานั้น ได้ข้อยุตินะฮะแล้วก็หัวหน้ากลุ่มวากเนอร์คือปรีโกจินนะก็เดินทางนะฮะลี้ภัย นะซึ่งการลี้ภัยไปครั้งนี้นะฮะก็มีการตรึง กำลังทหาร นะฮะที่เกรงว่าจะเป็นปัญหานาโต้ก็มีการ ตรึงกำลัง นะที่ลิทัวเนียนะฮะเกรงว่าจะเกิดการตลบหลังเกิดขึ้นเสริมกำลังถึง 4,000 นายนะเกรงว่ากลุ่มวากเนอร์จะเข้า ทำการตลบหลังองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ฮะโดยเฉพาะที่ลิทัวเนียเป็นประเทศแรก ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะ ก็มีข่าวออกมานะมีข่าวลือออกมาว่าสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องสหรัฐอเมริกามีการ จ่ายเงินให้กับยูเครน จ่ายเงินให้กับทางฝั่งของกลุ่มวากเนอร์เพื่อทำการก่อการกบฏ นะฮะ ก็ข่าวลืออย่างนี้ก็เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันนาโต้ก็ไม่ไว้วางใจนะฮะก็มีการส่งทหาร 4,000 นายไปประจำการที่ลิทัวเนียเกรงว่า กลุ่มวากเนอร์นะจะไป รวมนะกัน กับ ประเทศที่มีการประจำการอาวุธนิวเคลียร์นะสิ่งที่ตามมาก็จะเกิดการรุกบุกตี นะเล่นงาน นะในฝั่งขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับ ซึ่งส่งผลทำให้เกมนี้มีการมองว่า นะ ปาฮี เรื่องของการที่รัสเซียเนี่ย นะฮะ จัดให้มีกบฏขึ้นมาแล้วสุดท้ายกลุ่มวากเนอร์ก็ยอมอาวุธได้โดยง่ายและก็หวังว่าเป็นการเคลื่อนพลเคลื่อนกำลัง นะฮะซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วมันเป็นไปไม่ได้ หนังนิยายเพ้อฝันเดา นะฮะการแบ่งแยก ซึ่งสหรัฐอเมริกา นะฮะและชาติพันธมิตรเนี่ย หรือกลุ่มนาโต้เนี่ยพยายามแบ่งแยกกลุ่มวากเนอร์กับรัสเซียใช่ไหมใช่โดยใช้อะไรเป็นสำคัญสื่อและใช้คนใกล้ชิด ซึ่งแน่นอนฮะรัสเซียก็จะเล่นงานไอ้พวกคนใกล้ชิดที่ไปยุแยง นะครับปรีโกซินเนี่ยดำเนินการแน่นอนตอนนี้ไปหลบอยู่ที่เบลารุส ถามว่า ตอนนี้ความจริงมันเป็นยังไงนะฮะเกิดจากความขัดแย้ง นะฮะระหว่างหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ของทางฝั่ง รัสเซีย นะฮะ ตอนนี้ ปูตินก็ให้ทางเลือก กับกลุ่มวากเนอร์ทั้งหมด 25,000 นายคือ 1 เข้าประจำการทำสัญญาเข้าประจำการเป็นทหารของรัสเซีย 2. กลับบ้าน 3. ไปรวมกับ กลุ่มหัวหน้ากลุ่มของเขา นะฮะ ที่ได้มีการลี้ภัยไปก็ไปลี้ภัยอยู่ด้วยกันแล้วกันก็มีทางเลือกให้3ทาง นะครับซึ่งสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นคนเจรจาอยู่เบื้องหลังก็บอกต่อไปก็ไม่ต้องใช้ไอ้ทหารรับจ้างละ เอาทหารจริงๆเนี่ยนะฮะเข้าประจำการซึ่งตอนนี้ก็บีบให้เข้าประจำการละ นะฮะเกมตอนนี้นะฮะส่วนที่มีการลือกันว่า สหรัฐอเมริกาเสียใจที่ทหารรัสเซียไม่ฆ่ากันเองก็คงเป็นเรื่องจริง นะฮะมีความพยายามไหมมีความพยายาม นะครับแต่ประสบความสำเร็จไหมไม่ประสบความสำเร็จมีการส่งเงินไปให้ปรีโกซินหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์จากสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ผมทราบว่าไม่มี นะครับเกมตอนนี้เป็นเรื่องของการขัดแย้งภายในที่ได้รับการยุยงจากคนภายนอกเป็นหลักการแบ่งแยกศัตรูเอาศัตรูรบกับศัตรู นะครับแต่เกมแบบนี้สิ่งที่จะตามมานั่นหมายความว่าการทำสงครามที่ยืดเยื้อ ส่งผลทำให้รัสเซียเนี่ย พลาดนั่นหมายความว่าเกมจากนี้ไปจับตามองให้ดีฮะ รัสเซียจะเดินเกมเร็วถ้ายิ่งยืดเยื้อเท่าไหร่รัสเซียจะเสียโอกาสมากขึ้นเท่านั้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป